สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเดียอยู่ที่โตโยต้าสมิสาขารัชดาค่ะกับวันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ลูกค้าที่จองและรับรถในเดือนนี้นะคะตรงเนี้ยค่ะก็คือชื่อน้องน้ำนะคะ เป็นเจ้าของรถยาริสเอทีฟตัวพรีเมียมนะคะ ไปคุยกันค่ะว่าทำไมน้องถึงเลือกตัดสินใจซื้อรถกับเดียนะคะ โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องน้ำนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่รับรถวันนี้ค่ะ
ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ คือพี่เดียแบบบริการแล้วก็ service ที่ดีมากก็คือได้รถไวมาก แล้วก็มีของแถมเยอะมากค่ะ
ก่อนหน้านี้นี่ก่อนจะเลือกตัดสินใจกับซื้อกับพี่เดียค่ะ มี compare กับที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็มี compare กับอาศูนย์แถวบ้านด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
ตรงนี้บ้านอยู่แถวไหนนะ
อาอยู่ดอนเมืองค่ะ
อ๋อ มาซื้อรถที่รัชดาเลยนะ
ใช่
โอเค ก็คือหลักๆที่เลือกรุ่น a t i เพราะอะไรคะ
เป็นรุ่นที่ดีไซน์เขาสวยค่ะแล้วคือทันสมัยแล้วก็หลักๆก็คือประหยัดน้ำมันด้วยส่วนหนึ่ง
พอยหลักเลยนะคะ
คือเพราะหลักคือต้องประหยัดน้ำมัน
โอเค เน้นประหยัดเนาะโอเคได้คันนี้ไปประหยัดแน่นอน
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงติดอะไรตรงไหน หรือว่าจะเข้าศูนย์ก็คือเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ได้
ก็มาที่รัชดาหรือใกล้บ้านก็ได้
โอเค
ได้เลย โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ